สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้วันพุธที่ สิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันฟุตบอลค่ำคืนที่ผ่านมาจะมีคู่ไหนลงเตะบ้าง และผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร จากนั้นไปติดตามโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่จะลงฟาดแข่งกันในค่ำคืนนี้ ว่าจะมีคู่ไหนน่าสนใจบ้าง และช่องไหนจะทำการถ่ายทอดสด ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฟุตบอลถ้วยที่ใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรป ซึ่งเดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้ว เมื่อวานก็มีลงทำการแข่งขันกันไปหนึ่งคู่ครับ เป็นเกมการแข่งขันในนัดแรก เรอัลมาดริดจากประเทศสเปนครับเปิดซานติอาโกเบอร์นาบิวพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตัวแทนจากประเทศอังกฤษครับ โดยเกมนี้เรอัลมาดริดได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากวินิซิอุสจูเนียร์ในนาทีที่ สามสิบหก จากนั้นในครึ่งหลังครับเควินเดอบรอยน์มายิงประตูตีเสมอให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนาทีที่ หกสิบเจ็ด จบ เก้าสิบ นาทีทั้งคู่เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โดยนัดที่สองของคู่นี้จะลงเตะกันในคืนวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม นี้ คราวนี้เรามาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจในค่ำคืนนี้กันบ้างครับ เริ่มที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรก คืนนี้ก็จะมีลงเตะกันอีกหนึ่งคู่ครับ โดยสองทีมจากประเทศอิตาลีจะโคจรมาตัดเชือกกันเองในรอบนี้ครับ และยังเป็นเกมดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองมิลานอีกด้วย เอซีมิลานจะเปิดซานซิโร่ต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลาน คู่นี้เริ่มคิกออฟเวลาตีสองถ่ายทอดสดทาง บี อิน Sport สาม เรามาต่อกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลเจลีกวันของประเทศญี่ปุ่นครับ วันนี้ก็จะมีลงเตะกันหนึ่งคู่ ก็เป็นเกมของอุระวะเรดไดมอนด์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซากันโตสุ เริ่มคิกออฟเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทาง YouTube สยามสปอร์ต เรามาปิดท้ายกันที่ฟุตบอลซีเกมชายในศึกมหกรรมซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพครับ โดยวันนี้เป็นการแข่งขันในกลุ่ม เอ ซึ่งเป็นนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม ลงสนามพร้อมกัน สอง คู่ เริ่มที่คู่แรกครับ ประเทศกัมพูชาเจ้าภาพจะพบกับประเทศอินโดนีเซีย และอีกหนึ่งคู่ครับ ประเทศฟิลิปปินส์จะพบกับประเทศเมียนมา โดยเกมนี้หากกัมพูชาต้องการเข้ารอบ ต้องชนะอินโดนีเซียให้ได้สถานเดียว และลุ้นให้ฟิลิปปินส์เอาชนะเมียนมาให้ได้อีกด้วย และนี่ก็เป็นผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อคืน และโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่จะลงแข่งในค่ำคืนนี้ที่นำมาฝากทุกท่านครับ
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชม กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ